เอาไผ่ลำใหญ่มาฝากนะครับ ไผ่ตงหม้อสีดำนะครับ โอ้โห สุดยอด ลำใหญ่มาก ไผ่ตงหม้อนะครับ ไม่ใช่ตงหม้อสีดำ โทษทีนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอเมืองนะครับ จังหวัดเลยนะครับผม พาเด็กๆ มาเล่นน้ำนะครับ ที่สวนน้ำนะครับผม ก็เลยมาเจอกลุ่มไผ่ตงหม้อนะครับผม โอ้ ลำใหญ่มาก กอใหญ่มากเลยนะครับ มีอยู่ประมาณสักสามกอนะครับผม อยู่ข้างๆ กับสวนน้ำนะครับ เพื่อนๆ ดูนะครับ ความยิ่งใหญ่ของเขานะครับ ลำใหญ่มากเลยนะครับ สุดยอดจริง แต่ว่าผมก็ไม่กล้าเข้าไปถ่ายใกล้ เพราะว่ามันติดอยู่กับบ้านพักนะครับ กลัวว่าจะมีหมามีอะไรเงี้ยครับ แต่ก็นี่ก็ถือว่าใกล้นะครับ สำหรับกอที่อยู่ใกล้ผมนะครับ โห ลำใหญ่มากจริงนะครับผม ดูนะครับ ดูความโปร่งข้างบนนะครับ ไม่มีกิ่งเลยนะฮะ เนี่ย ไผ่ตงหม้อนะครับผม เพื่อนๆ เหมาะสำหรับ น่าแบบเอาไปตัดไปแบบใช้งานจริงๆ เลยนะครับ ดู เนี่ย ดูมือผม เนี่ย โอ้โห ลำใหญ่มากเลย ลำใหญ่ ลำแก่นะครับ ดูนะครับ อันนี้ซูมเข้าไปดูดีกว่านะครับ โห ลำใหญ่จริงๆ นะครับผม ไผ่ตงหม้อ Dendrocalamus asper นะฮะ ไผ่ใช้งานนะครับ ไผ่ใช้ลำขนาดใหญ่นะครับผม ตัวนี้แก่จัดจริงๆ นะฮะ โอ้ กาบลำของเขานะครับ หล่นเต็มพื้นที่เลยนะครับ เหมาะกับการเอาไปทำความสะอาด แล้วก็เอาทำเป็น อัดเป็นภาชนะนะฮะ อยากยกไปทิ้งไว้ที่สวนมากเลยครับ กอนี้ <laughs> เอาตรงๆ นะครับ โห ลำสวยจังเลยเนี่ย เนี่ยลำสีเขียวๆ คือลำที่เกิดในปีนะ